มัน education เลยโห education เลยอันนี้ต้องเอา บัญชีเลยครับ ครับป.ตรี ป.โท certify ครับท่าน นะฮะ ดูกันนะอันนี้เรายืมอาเซียนมาเลยครับอาเซียนมาเลยนะครับหนึ่งท่าน ครับผมเชิญครับ ครับดีกรีเลยครับ ได้ไหมฮะ
ค่ะ
ช่วย confirm ผมหน่อย เพราะมีท่านหนึ่งมาจากสำนักเศรษฐกิจการคลังมีความรู้ทางด้านการเงินไม่ให้เพราะไม่ได้จบบัญชี
ค่ะ
เพราะจบ econ ครับใช่ครับ
ต้องจบการศึกษาค่ะ
ไม่ให้ครับแต่ต้อง confirm หน่อยให้ผมมั่นใจหน่อย
คือ ต้องใช่ค่ะต้องจบการศึกษาระดับด้านบัญชีค่ะ
ครับ
แต่มันจะมีแบบพวก CP อะไรนะอะไรนะ C
CPA
อันนั้นอะค่ะ
ครับได้ก็ได้ ครับเชิญเลยครับ อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับนี้เป็นเกณฑ์อาเซียนครับ ครับครับ เอ๊ะ strict กว่ากลตไหม
strict น่าจะ strict กว่านะคะไม่แน่ใจของกลต
strict กว่า ไม่อยู่แล้ว <laughs> กลตไม่อยู่แล้ว ครับ นี่กลับไปรายงาน โอเคครับมีประเด็นไหมฮะ แสดงว่าอาจารย์กรุณพัฒนาคณบดี บัญชีธรรมศาสตร์จบการเงินก็ไม่ได้นะครับเนี่ย <laughs> ต้องเอาจบบัญชี โอเคนะครับอันนี้ก็มาดูในเรื่องของบทบาทและหน้าที่นะฮะก็จะมี คล้ายๆกับว่าเป็นเกณฑ์เพื่อเช็คนะฮะหรือว่าเพื่อ confirm ว่าคณะกรรมการตรวจสอบได้ทำหน้าที่หรือว่าดูแลเรื่องเหล่านี้ไหมนะครับอันแรกก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งแล้วก็การเลิกจ้างผู้สอบบัญชีภายนอกนะครับก็มีตัวอย่างโชว์ให้ดู นะครับ อันนี้เพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
มา
โอเคนะครับต่อมานะครับ นอกจาก external audit
อาจารย์ค่ะ อาจารย์ค่ะ
ครับผม ครับเชิญเลยครับ อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมฮะ ไม่ได้ครับต้องมีด้วย ครับเดี๋ยวทวนคำถามอีกทีนะครับเกณฑ์ในข้อนี้นะครับที่เราดูก็คือว่า คณะกรรมการตรวจสอบมีบทบาทและหน้าที่อะไรบ้างนะครับหนึ่งในหน้าที่ก็จะเขียนมานะครับก็จะเขียนมาว่ามีหน้าที่ในการพิจารณาคัดเลือกเสนอแต่งตั้งผู้สอบบัญชีของบริษัทใช่ไหมครับที่เราเจอก็คือจะเป็นอย่างนั้นยังไม่ต้องดูข้างล่างนะครับนะฮะคราวนี้เกณฑ์ของอาเซียนเนี่ยนะครับให้เพิ่มตรงนี้เข้าไปด้วย นะครับรวมถึง การเลิกจ้าง นะครับก็คือทุกปีนะครับคณะกรรมการตรวจสอบก็จะมีหน้าที่เสนอนะครับเข้าไปที่บอร์ดบอร์ดก็เอามาให้ผู้ถือหุ้นอนุมัติที่ AGM อยู่แล้วนะครับอันนี้หน้าที่ของอีกอันหนึ่งนะครับที่เกณฑ์อาเซียนใช้ก็คือว่า เลิกจ้างได้ด้วยครับ <laughs> เข้าใจครับ ผมเข้าใจสิ่งที่กำลังคิดอยู่ครับ <laughs> ใช่ใครจะเลิกจ้างระหว่างปีใช่ไหมครับ audit com ก็เสียหมดใช่ไหมฮะ โอเคครับต่อมานะครับอีกท่านหนึ่งนะฮะที่อยู่ภายใต้ supervision ของตัวคณะกรรมการตรวจสอบก็คือครับ Head of Internal Audit ครับ โอเคนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับ ครับผมเชิญครับ ถูกต้อง อนุโลมไหมเคสนี้
ก็คงจะต้องแต่ก็คงต้องเขียนค่ะ
คือถ้าระดับ CGR นะครับตัวสตงเนี่ยคือ แต่งตั้งก็ต้องเอาเขาเนี่ยแหละ <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องเสนออะไรก็ต้องเอาเขาเนี่ยแหละนะครับเลิกก็ไม่ได้นะครับเพราะอยู่ในพรบรัฐวิสาหกิจด้วยในการประเมินของ CGR เนี่ยอนุโลมครับ อาเซียนไม่น่านะ
ไม่น่า
ไม่น่าครับไม่น่าครับนะครับนี่ก็เดี๋ยวขอประเด็นนี้ต่อเลยนะครับไหนๆบอสอัพขึ้นมาแล้วนะฮะ พอประเมินแบบ CGR เนี่ยนะครับเราก็คือเรามีประสบการณ์10 กว่าปีเราก็ดูความสมเหตุสมผลด้วยนะครับถ้าเป็น บริษัทที่กระทรวงการคลังถือหุ้นเกินกว่า 50% นะครับก็บังคับใช้สตง.อยู่แล้วนะฮะงั้นเกณฑ์พวกนี้ก็ไม่ได้ ไอ้นั่นเป็นสาระอะไรนะครับเราก็จะอนุโลมผ่านไปนะฮะคราวนี้ของอาเซียนเนี่ยเขามองยังไงครับเขาก็หยิบ annual report ขึ้นมา1เล่มแล้วเขาก็เปิดหานะครับแล้วเขาจะดู keyword appoint and removal ประมาณนั้นเลยนะครับงั้นถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่ได้ไปขัดแย้งอะไรนะครับใส่เข้าไปในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบก็ได้นะครับ ใส่ keyword เข้าไป นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ Head of Internal Audit นะครับ เซตถัดมานะครับเซตถัดมานะครับเดี๋ยวใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วครับมี107ข้อนี้จะจบแล้วฮะ เดี๋ยวนี้ run ทีละ10ข้อเลยครับเพราะว่าง่ายมาก <laughs> นะฮะเซตนี้เป็นคณะกรรมการชุดย่อยนะครับคณะกรรมการค่าตอบแทนนะเดี๋ยวชุดต่อไปจะเรียกว่าคณะกรรมการสรรหานะครับถ้าบริษัทไหนแต่งตั้ง2ชุดนี้แล้วหรือว่าควบกัน ก็ได้คะแนน run ควบเลยนะครับ1 1 1 1 1 1ไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไม่ใช่ excellent excellent ไปหมดเลยนะครับโอเคนะฮะก็เป็นในเรื่องของมีชุดนี้ไหม เปิดเผยบทบาทและหน้าที่ไหมนะครับนะครับอันนี้ไม่เหมือน Audit Committee แล้วนะครับดูว่าองค์ประกอบส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยกรรมการอิสระไหมก็คือเกินครึ่ง2ใน3ได้1ใน3ไม่ได้ นะครับข้อนี้นะครับครับ ถัดมานะครับ chairman เป็นกรรมการอิสระไหมอันนี้ของชุดย่อยนะครับของชุดย่อยนะครับ ประชุมกี่ครั้งครับปีที่แล้ว ในปีที่ผ่านมานะครับ2ครั้งได้คะแนน excellent ครับ ครับ yes no อันนี้คือ switch นะฮะ yes no นะครับเปิดเผยนะครับการเข้าประชุมของกรรมการแต่ละท่านไหม นะครับ เชิญครับ ครับ ทำ <laughs> ไมต้อง2ครั้งดีครับมีคำถามพี่วันจะตอบไหม
อ่ะอาจารย์ตอบก่อนก็ได้
มันมีครับมันมีที่มาที่ไปก็คือว่าครั้งแรกเขาก็ให้ไปประชุมเพื่อเหมือนกับคุยกันเซตอะไรกันให้เรียบร้อยและครั้งที่2ก็มา เคาะเลยนะครับประมาณนั้นครับก็เลยเขาก็เลยใช้ตัวเลข2ครั้ง นะครับก็มีกรรมการนะครับตอนเกณฑ์แนะนำครั้งแรกก็ feedback กลับมาโอ้ครั้งเดียวก็พอแล้วคุยอะไรกันบ่อยๆค่าตอบแทนไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆใช่ไหมฮะสรรหาก็สรรหาปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็คือที่มาก็ประมาณนั้นครับนะครับ ครับผม ทุกอย่างใช้ความหมายของคุณสมบัติของ regulator บ้านเราหมดครับ ครับ ใช่ ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ได้ครับฮะก็คือดูอิสระตามที่บริษัทระบุว่าท่านเป็นกรรมการอิสระ
อาจารย์คะ
ครับ กรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารอ๋อไม่ครับข้อนี้ดูที่อิสระเลยครับ status ต้องอิสระครับ ครับ ครับ พอเข้าใจจะเข้าใจประเด็นที่คำถามไหมฮะจริงจริงท่านคงมีอย่าง คำตอบอยู่step อื่นอยู่ในใจนะฮะแล้วอิสระจะรู้เรื่องอะไรกับค่าตอบแทน <laughs> ใช่ไหมครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับฮะมันก็มีข้อโต้แย้งอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ครับอันนี้ก็เขาเซตตรงนี้มาก็คือในเรื่องของความเป็นอิสระในการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ไม่ได้ involve ครับ ครับ ครับก็คือแนะนำว่าเปลี่ยนจากคำว่าอิสระเป็นที่ไม่เป็นผู้บริหารครับ
ที่ไม่เป็น ที่ไม่เป็นผู้บริหารอาจจะมาจากผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
ครับ ครับ อันนี้เราก็ มันก็มีเคสว่ากรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารนะครับอาจจะเป็นหนึ่งใน Family Member ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ นะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทสำคัญในการบริหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับงั้นคีย์เขาก็เลยวิ่งไปที่อิสระเป็นหลัก <laughs> ใช่ครับก็ได้อยู่ ฮะ ครับ ก็ได้ครับ <laughs> โอเคต่อนะครับ ครับเซตตัดมาก็จะเป็นคณะกรรมการสรรหานะครับคำถามจะ ซ้ำกันหมดนะครับ ยกเว้นข้อนี้ข้อเดียวนะครับซึ่งให้เป็นคะแนนข้อโบนัสนะฮะก็คือว่าถ้าทั้งชุดเป็นอิสระหมดให้โบนัสเลยครับ นะครับเอากรรมการอิสระทั้งชุดมาสรรหากรรมการบริษัท นะครับก็มีคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะฮะ เราจะรู้อะไร <laughs> ครับ โอเคครับก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อครับ judgment นะฮะที่เป็นอิสระนะครับ ครับส่วนเกณฑ์ข้ออื่นๆเหมือนกันหมดนะฮะเหมือนกันหมด โอเคประชุม2ครั้งนะครับประธานอิสระไหมเปิดเผยสถิติการเข้าประชุมของแต่ละท่านไหม นะครับ โอเคใกล้จบแล้วครับใกล้จบแล้วครับ โอเคครับ สองชุดย่อยถัดมานะครับสองชุดย่อยถัดมานะครับ ชุดหนึ่งก็คือมี CG Committee ไหมนะครับมีคณะกรรมการกำกับดูแลกิจการไหมเอาไปควบกับชุดสรรหาก็ได้นะครับค่าตอบแทนก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเขียนบทบาทและหน้าที่แยกออกมานะครับว่าบทบาทและหน้าที่ในการสรรหามีอะไรค่าตอบแทนมีอะไรแล้วก็บทบาทในการกำกับดูแล CG มีอะไรนะครับอีก committee ชุดหนึ่งก็คือในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารความเสี่ยงนะครับชุดนี้เป็นเลเวลของ management ก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นเลเวลของบอร์ดก็ได้นะครับอยู่ในระดับและฝ่ายจัดการเนี่ยรู้เรื่อง risk ของธุรกิจดีกว่าบอร์ดด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะฮะ ข้อ 96 นะครับตัวเลขตัวนี้มาจากไหน ไม่รู้ <laughs> นะครับ องค์ประกอบของคณะกรรมการนะครับถ้าอยู่ระหว่าง 5-12 คนได้ excellent นะครับถ้ามากกว่า 12 คนไม่ได้ excellent นะครับก็คือ yes กับ no นะฮะนี้โดยเฉลี่ยบริษัทจดทะเบียนไทยก็จะอยู่ประมาณ 11 คน นะครับแล้วก็ 6 ขึ้นไปนะฮะเพราะอย่างน้อยต้องมีกรรมการตรวจสอบ 3 ท่านใช่ไหมก็จะตั้งกันประมาณ 6 คนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของที่เขา study มานะฮะว่าองค์ประกอบขนาดเนี้ยไม่เยอะไปนะครับแต่ว่าตัว คนที่ทำวิจัยรุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะบอกว่า องค์ประกอบหรือว่าจำนวนกรรมการเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจนะครับว่ามันมี product line มีความซับซ้อนขนาดไหนนะครับเพราะว่ากรรมการเนี่ยนอกจากเล่นบทของ monitoring แล้วก็ต้องมีบทในเรื่องของการให้คำปรึกษาด้วยกับฝ่ายจัดการนะครับงั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า ความซับซ้อนของธุรกิจมีมากขนาดไหนและจำนวนของกรรมการก็จะให้สอดคล้องหรือว่าเป็นฟังก์ชันของไอ้ตัวธุรกิจเป็นหลักนะครับมันก็มี2สกูลนะครับเถียงกันอยู่ว่าเอาขนาดไหนดีนะฮะก็ไม่มี final decision ออกมานะครับว่าจะเอาอยัางไงนะเกณฑ์ข้อนี้ก็เคยอยู่มาก่อนที่ IOD นะครับในโครงการ CGR แล้วก็ drop ไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็แนะนำได้รับคำแนะนำให้เอาใส่กลับเข้ามาใหม่ นะครับงั้นในที่ประชุมของกรรมการที่กำหนดหลักเกณฑ์เขาก็มี2ฝ่ายเถียงกันนะครับแต่ละท่านจะได้ทราบว่าไม่ใช่ว่ามีใครที่แบบ มองอยู่มุมเดียวนะฮะครับ การนี้คงรู้ฝ่ายไหนชนะใช่ไหม <laughs> นะครับก็เกณฑ์ข้อนี้ยังอยู่นะครับนี่ก็ไม่มีคำอธิบายอื่นใดนะฮะครับก็ตามนี้นะครับ ครับข้อนี้นะครับกรรมการอิสระถ้าเป็นผู้หญิงจะรอบคอบละเอียดจูจี้ <laughs> ได้โบนัสครับมีอย่างน้อยหนึ่งคนได้โบนัสนะฮะนะฮะต้องเป็นอิสระด้วยนะครับอิสระด้วยครับให้ครับผม ครับ อยู่ในชุดใดชุดหนึ่งแล้วแยกออกมาต่างหากเลยใช่ไหมฮะว่ามีหน้าที่ไม่ถ้าอยู่ในชุดใหญ่แล้วบอกมีหน้าที่กำหนดนโยบายการกำกับดูแลกิจการนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นสรรหาค่าตอบแทนแล้วก็ CG อย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เขียนบทบาทแยกออกมาเลย ครับ
แต่จริงๆเนื้อหามันก็
33
จริงๆคณะกรรมการก็พิจารณาได้ในส่วนของพวกนี้ค่ะ
ครับใช่ใช่ครับ
พอไปตั้งเป็นคณะชุดย่อยเนี่ยถามว่า มันจัดประชุมก็ต้องมาแยกเป็นชุดๆนะคะ
ครับ ใช่ครับ
การคอลก็ยาก
ครับ
จริงๆน่าจะพิจารณาว่ามันมีการพิจารณาเรื่องนี้อยู่ในคณะ ใดคณะหนึ่งหรือไม่อะไรอย่างนี้มากกว่าไหมคะ
ครับนี่คือเขาต้องการ encourage ให้เกิดผู้ที่มารับผิดชอบทางด้านนี้โดยตรงครับ
คือยังไงคณะกรรมการก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่เหมือนมีชุดย่อยมาช่วยบริหารมีชุดย่อยมาช่วยดู internal control อย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะครับ นะครับก็รับไว้พิจารณานะครับ โอเคนะฮะ องค์ประกอบถัดมานะครับก็คณะกรรมการอิสระเกิน 50% ไหม2 ใน 3 เป็นกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารไหมคือก็ถ้ามองกลับกันนะฮะกรรมการที่เป็นผู้บริหารด้วยนะครับเกณฑ์ข้อนี้ก็คืออยู่ได้1 ใน 3 เท่านั้นพอ นะครับก็คือไม่เกิน 33% นะฮะถ้าเป็นทั้งกรรมการและผู้บริหารนะครับ นิยามความเป็นอิสระของกรรมการนะครับก็เปิดเผยไว้ไหมนะครับอันนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าตามกลต.ใช่ไหมใช่ครับนะครับของบริษัทที่ใช้ นะฮะ แล้วก็คำจำกัดความนะครับหนึ่งในคุณสมบัติของกรรมการอิสระก็จะบอกว่า นะมีความเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับอันนี้ก็ automatic ครับเพียงแต่ว่าท่านเปิดเผยนะครับเปิดเผยนะครับอันนี้โน้ตนิดนึงนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับเราจะให้ excellent นะครับถ้านิยามกรรมการอิสระของบริษัทเนี่ยเข้มกว่าของทางการนะครับเช่นของทางการ regulator บอกว่าถือหุ้นนะครับไม่เกิน1% ครับของบริษัทบอกไม่เกิน0.5% นะครับก็คือเน้นว่าอิสระจริงๆไม่มีหุ้นเลยอย่างเงี้ย นะครับก็จะได้ excellent ในข้อนี้ นะครับส่วนอันนี้ก็เป็นไปตาม definition ของบริษัทอยู่แล้วนะครับ automatic อยู่แล้วถ้าเปิดเผยมานะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการจัดทำรายงานความรับผิดชอบของคณะกรรมการต่อรายงานทางการเงิน นะครับ ครับ ก็ปกติก็ท่านประธานก็จะเป็นคนเซ็น นะครับอันนี้ paragraph สุดท้ายเนี่ยอาจจะตัวเล็กมากนะครับมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน คณะกรรมการบริษัทนะครับมีความเห็นว่าระบบ CG ระบบบริหารความเสี่ยงและระบบควบคุมภายในของบริษัทมีความเพียงพอเหมาะสม ครับอันนี้ก็จะไปได้อัตโนมัติข้อเหมือนประมาณข้อ50เมื่อกี้ด้วยนะครับก็คือคณะกรรมการเนี่ยนะครับออกมา confirm แล้วหรือว่าคณะกรรมการตรวจสอบ Audit Com ออกมา confirm แล้วนะครับว่าระบบบริหารความเสี่ยงและระบบควบคุมภายในของบริษัทเนี่ยมีความเพียงพอครับก็คือแค่หา statement เพื่อฟันธงลงมานะครับว่าบอร์ดได้ดูแล้วแล้วก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัว report ที่ Investor ก็คาดหวังจะเห็นอยู่นะครับก็อาจจะออกมาคู่กันกับ Auditor Report อะไรต่างๆนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็เซตสุดท้ายนะครับก็เป็นในเรื่องของ bonus penalty แล้วฮะ เรื่องของ incentive นะครับแล้วก็เรื่องของการ ต่อต้านการทุจริต corruption นะครับ ข้อ 103 นะครับอันนี้ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรไม่ได้เกี่ยวกับการจัดทำรายงานอะไรนะครับเราก็จะหาดูว่าบริษัทเนี่ยมีการ สร้างแรงจูงใจให้ผู้บริหารนะครับเช่นมีการออกตัวสิทธิ์ในการซื้อหุ้นออกตัว stock option ออกมานะครับแล้วมีการกำหนดราคาใช้สิทธิ์ที่สูงกว่าราคาตลาด นะฮะก็อาจจะมีการออก warrant ออกมานะครับราคาตลาด25 บาทนะครับออกมาสัก38 บาทเลย exercise price นะครับเพราะงั้นผู้บริหารก็ต้องขยันหน่อยนะฮะเพื่อที่จะได้ทำให้มูลค่าของบริษัทเพิ่มขึ้นตัวเองจะได้มีสิทธิ์ในการใช้สิทธิ์ในการซื้อหุ้นของบริษัทนะครับ โอเคนะฮะ ครับอันนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ย่อยขึ้นมานะฮะถ้าทำงั้นปุ๊บนะครับมี incentive ก็จะได้โบนัสนะครับแต่ถ้าออกมาแล้วมัน reverse นะฮะเช่นราคาตลาด10 บาทราคาใช้สิทธิ์2 บาทนะครับก็จะโดน penalty เลยนะครับ <laughs> เพราะมันไม่ได้สร้างแรงจูงใจให้ทำงานเนี่ยเหมือนแจกโบนัสนะครับ ถัดมานะครับเรื่องการเข้าร่วมมือ
อ๋ออันนี้นะคะถ้าเกิดบริษัทของท่านได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์ก็คือ sign declaration นะคะก็จะได้คะแนนโบนัสในส่วนของ แนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยค่ะ อันนี้จะยังไม่ถึงขั้นที่ผ่านการรับรองนะคะแค่ sign declaration ก็จะได้คะแนนโบนัสแล้ว
ครับ แค่แสดงเจตนา เข้าร่วมนะครับก็ได้แล้วนะครับ
แต่ว่านิดนึงค่ะจะต้องเขียนอยู่ใน annual report ด้วยว่าบริษัทได้ร่วมแสดงเจตนารมณ์เป็นแนวร่วมแล้วนะคะ คือถ้าร่วมแสดงเจตนารมณ์แต่ไม่ได้เขียนอยู่ใน annual report เราจะไม่ได้ให้นะคะเพราะถือว่าคนภายนอกก็จะไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ครับผมแล้วก็3ข้อสุดท้ายแล้วครับก็คือปี 2556 นะครับเราก็จะดูว่าบริษัทมีการทำผิด จริยธรรมจรรยาบรรณอะไรไหมนะฮะซึ่งพวกนี้เกณฑ์พวกนี้ก็เขียนง่ายนะครับเวลาไปโค้ดจริงๆก็ หาทาง ยากอยู่เหมือนกันนะครับเช่นถ้ามีกรรมการอิสระกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารลาออกนะครับแล้วเหตุผลการลาออกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ CG นะครับไม่ใช่ว่าท่านต้องไปรับตำแหน่งอายุมากแล้วงานเยอะนะครับถ้าระบุเหตุผลการลาออกเป็นเรื่องเกี่ยวกับ CG ก็จะโดนหักคะแนน นะครับ หรือว่าบริษัทมี ประเด็นนะครับแล้วประเด็นนั้น ส่อให้เห็นว่าคณะกรรมการไม่ได้ทำหน้าที่นะครับก็จะหักคะแนนในข้อ 107 นะครับก็เหมือนกันฮะข้อ penalty ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรที่เป็น solid ก็หักไม่ได้ครับ โอเคครับ wrap up แล้วครับคุณวิรวรรณส่วนสุดท้ายเชิญเลยครับ
ก็ส่วนสุดท้ายก็เป็นข้อสังเกตในหมวดของ Board Responsibility นะคะ ซึ่งหมวดนี้เนี่ยที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มโครงการเนี่ยจะเป็นหมวดที่ได้คะแนนไม่สูงนะคะ ก็คือไม่ค่อยจะเกิน 70% นะคะ เนื่องจากว่าเกณฑ์ค่อนข้างเยอะ แล้วเกณฑ์เป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างด้วยนะคะ ในส่วนของข้อมูลที่เราเอามาใช้ในการประเมินก็จะคล้ายๆกับหมวดdisclosure ก็คือเรื่องของรายงานประจำปีแบบ 56-1 แล้วก็เว็บไซต์ รวมถึงนโยบายการกำกับดูแลกิจการ แล้วก็จรรยาบรรณธุรกิจนะคะ ประเด็นที่เราพบว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้คะแนนก็คือเรื่องของจรรยาบรรณธุรกิจ คือส่วนใหญ่จะมีการกำหนดไว้อยู่แล้ว มีการเปิดเผยไว้ แต่จะยังไม่ได้บอกว่า นำตัวจรรยาบรรณเนี่ยไปปฏิบัติยังไง ไม่ได้บอกถึงการติดตามประเมินผลนะคะ ในส่วนของนโยบายการจำกัดจำนวนบริษัทที่กรรมการจะดำรงตำแหน่งได้ รวมถึงจำกัดจำนวนวาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการอิสระเนี่ย บางบริษัทเขียนว่ามีการ จำกัดจำนวนไว้แล้ว แต่มีข้อยกเว้นสร้อยข้างหลังต่อท้ายเป็นลักษณะว่า ยกเว้นในกรณีที่คณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเห็นว่ากรรมการมีความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีข้อยกเว้นในกรณีนั้นเราจะไม่ให้คะแนนเหมือนกันนะคะ ประเด็นที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ่งแยกบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการกับฝ่ายจัดการเนี่ยในข้อ 56 ของหมวด E นี้นะคะ คือจะมีบางบริษัทที่เข้าใจผิดคิดว่า ถ้าได้เปิดเผยหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารหรือ Executive Committee แล้วจะถือว่าเป็นการเปิดเผยบทบาทหน้าที่ของฝ่ายจัดการ อันนี้เราไม่ได้ดูตรงส่วนนั้นนะคะ เวลาเราดูที่จะให้คะแนนก็คือคุณจะต้องบอกถึงบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ แล้วก็บทบาทหน้าที่ของ CEO นะคะ ประเด็นที่ 4 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเปิดเผยถึงเรื่องที่เป็นอำนาจอนุมัติของคณะกรรมการ คือจาก checklist ที่ส่งกลับมาบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าบทบาทหน้าที่ทั่วๆไปของคณะกรรมการคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจในการอนุมัติ ซึ่งอันนั้นไม่ใช่นะคะ หัวข้อที่ 5 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประเมินผลงานของคณะกรรมการชุดย่อย ซึ่งอันนี้เนี่ย จะได้คะแนนต่อเมื่อเป็นการประเมินผลของคณะกรรมการชุดย่อยทุกชุดนะคะ ก็คือเป็นเลเวลของบอร์ดอย่างเช่นคณะกรรมการสรรหากำหนดค่าตอบแทนตรวจสอบอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นประเด็นทั้งหมดในหมวด E นะคะ ในส่วนที่อยากจะสรุปทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของการที่จะทำให้ได้คะแนนในส่วนของ CGR ดีเนี่ยคือที่ผ่านๆมาเวลาเราประเมินเนี่ยบางบริษัทปีที่แล้วเคยได้ 5 ดาว ปีนี้มาได้ 4 ดาวเนี่ยบางส่วนเท่าที่เราสังเกตก็คือการเปิดเผยข้อมูลไม่เหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าคนที่รับผิดชอบในการทำตัว annual report เปลี่ยนคนหรือเปล่า หรือมีคนดูหลักเป็นหลักหรือเปล่าเงี้ยค่ะ คือบางหัวข้อบางปีที่แล้วเปิด แต่ปีนี้ไม่เปิด เพราะฉะนั้นคะแนนมันก็จะหายไป ก็เลยอยากให้แต่ละบริษัทเนี่ยมีกรอบหรือมีคนที่ดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยก็อยากจะให้มีการเปิดเผยข้อมูลที่อัปเดต โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่บนเว็บไซต์นะคะ เพราะว่าอย่างโครงการอาเซียนเนี่ยทุกอย่างคือต้องอยู่บนเว็บไซต์ เพราะฉะนั้น CGR เองเราก็พยายามผลักดันให้ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่บนเว็บไซต์ของบริษัทนะคะ ทั้งไทยทั้งอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเนี่ย โดย ที่สังเกตไปเมื่อสักครู่นี้ในหมวดของเรื่องของ role of stakeholder ก็คือนอกจากเปิดนโยบายแล้วจะต้องเปิดถึงสิ่งที่คุณได้ปฏิบัติ คือให้มันมีทั้งฟอร์มแล้วก็ substance นะคะ แล้วก็สุดท้ายที่อยากจะฝากไว้คือปีนี้เป็นปีแรกที่ IOD เนี่ยประชาสัมพันธ์ออกไปในช่วงต้นปีว่าอยากจะขอให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยทำ CGR checklist ซึ่งเรามีการส่งออกไปจะก็คือมันจะมีคอลัมน์ที่เป็นเกณฑ์ แล้วก็แนวพิจารณา และอีกคอลัมน์หนึ่งด้านขวาก็จะเป็นการบอกว่าแหล่งข้อมูลที่คุณอ้างอิงถึงว่าคุณได้ปฏิบัติตามเกณฑ์นี้อยู่ที่หน้าไหนของ annual report หรืออยู่ที่ส่วนไหนของลิงก์อย่างเงี้ยค่ะ คือการทำ checklist อันนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองในแง่ของการที่จะได้ทบทวนว่าได้เปิดทำอะไรไปแล้ว หรือเปิดเผยอะไรแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาทำความเข้าใจกันด้วยว่าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันหรือเปล่า เพราะว่าประเด็นที่นำเสนอไปเมื่อตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้จากตัว checklist อันนี้มาเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าสามารถทำได้อยากจะขอให้ทุกท่านได้ทำในปีหน้าด้วยค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะ
ครับโอเคครับคำถามรอบสุดท้ายครับ เดี๋ยวเราจะมีสัมมนาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 30 นะครับ แล้วก็ IOD ก็จะรับการบ้านจากบริษัทจดทะเบียนนะครับไปทำนะฮะแล้วถ้าท่านไหนจะ follow up นะครับ เช่น definition อันนี้ได้เรื่องยังนะครับ เดี๋ยวรอหลังวันที่ 30 โทรเข้าไปที่ออฟฟิศเลยนะครับลองถามดูนะ แล้วก็ผลการประเมินออก
22เอ้ยใช่ค่ะ22 ตุลา
ครับ 22 ตุลา
ช่วงบ่ายค่ะ
ครับ
ครับ ระหว่างนี้มีคำถามไหมครับคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับข้างนอกมีเครื่องดื่มแจกด้วยนะครับครับผมขอบ
ครับ ถ้าไม่มีนะครับขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะครับสุดท้ายขอความกรุณาทุกท่านนะครับกรอกแบบประเมินนะครับในการจัดงานเพื่อปรับปรุงการจัดงานให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ